สวัสดีครับ อันนี้ก็คือชุดแปลงคาบู 767 นะครับ 1 ชุด ที่จะถามว่า 1 ชุดได้อะไรบ้าง ได้ตามนี้เลยครับ ประเก็นน็อตพร้อมเลย คาบูกรองอากาศ สายน้ำมัน ชุดดูดในถังกรองเบนซินนี่นะครับ ผมได้ครบเลย ชุดละ 600 รวมส่งครับ ของร้านเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ผลิตเองขายเองครับ อันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังว่าหน้าแปลน 260 ตัวนี้ คือว่าสำหรับใส่เคียวนะครับ จะมีแค่รูแค่นี้ นี่นะครับ ตามนี้เลย ใส่เคียว 260 หรือ 204 200 อะไรพวกนี้นะครับผมแปลงเป็นคาบู 767 แปลงได้เลยใส่หน้าแปลนตัวนี้ไม่ต้องไปสไลด์รูน็อต ส่วนอันนี้ก็จะเป็น 767 ทั่วไปที่เราแปลงพวก 140 130 อะไรอย่างนี้ครับผม ตามนี้เลยครับ ร้านเราผลิตเองขายเองครับ ผลิตเองขายเองใช้อลูมิเนียมเกรดแข็งกัดขึ้นรูปด้วยเครื่อง CNC นะครับ นี่นะครับชุดละ600 บาทรวมส่งครับ ไม่ต้องไปนั่งหาอะไรเพิ่มเติมใช้งานได้เลย โอเคฝากไว้ด้วยครับ